สุดท้ายก็ต้องมาลงเอยที่ตรงนี้เหมือนเสี่ยวหลงเปาหกลูก ห้าร้อยแปดสิบเยน
วิธีการ
พามพามพาม
อุ้ยดูดิมันเหมือนหนอนวางอยู่ข้างบนเลย
เฮ้ยระวังญี่ปุ่นคนกระเด็นร่วงนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเปิดฝาอีกอันดิ หั่นฝาเลย
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเอาเออเออทะแยงแยง
หั่นฝา
นี่ไม่ต้องหั่นดูแหก
อืม
มันไม่ใส่ซีอิ๊วหรอไม่มี
โอ้ไม่มีไม่มี
น้ำซอส
โอ้
สดสดน้ำสดน้ำ
แหก
สดน้ำสดน้ำ มึงจะแหกไปถึงไหน สดน้ำสิคะวาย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำหกหมดเลยไอ้ตีโห ไอ้ห่า
อืม อร่อยดีอะ
เป็นไงโออิชิ
อร่อยไหม
น้ำอร่อยนะ
กินเนื้อดิ ชิมเนื้อเร็ว
สดน้ำให้หมดก่อนเห็นป่ะ
อืมอืมกูหลอกอย่างโย
ร้อนเลย
เป็นไง
เป็นเกี๊ยวที่แบบแป้งหนาๆ
เฮ้ยนั่งนี่ปะนั่งนี่ปะเขาจะได้ดูของนะ
อืมอืม
อืม
อืม ถ้าผู้ใหญ่มาเห็นวิดีโอนี้จะว่าไง
มึงแดกอะไรกันเนี่ย
นี่เหมือนเกี๊ยวซ่าเลย
แค่ก็บอก